สวัสดีครับมาแล้วครับใครๆก็เข้าครัวและผมโป้งนะครับกับเมนูดีๆที่เชื่อว่าทุกๆคนทำได้แน่นอนนะครับผมเรายังคงอยู่ในเมนูฟัวกรานะครับเป็นวัตถุดิบหลักนะครับวันนี้ที่เราจะทำเป็น ฟัวกรานะครับแต่เราเพิ่มลูกเล่นเสิร์ฟคู่กันไปกับ กุ้งกุลาดำไซส์เขื่องเลยนะฮะเสียบไม้ย่างไปด้วยกันนะครับฟัวกรากับกุ้งย่างอิ่มแน่นอนอร่อยด้วยส่วนผสมตามนี้เลยครับ ส่วนผสมนะครับคุณผู้ชมอย่างแรกแน่นอนฟัวกราครับผมเป็นชิ้น escalope นะครับหรือว่าชิ้นหั่นตัดขวาง ชิ้นนึงก็ประมาณ50 กรัมนะครับผมต่อมาคือกุ้ง tiger prawn นะฮะหรือว่ากุ้งกุลาดำนั่นเองผมเอาไซส์ใหญ่หน่อยมันจะได้ดูแบบน่ากินจัมมัมจัมโบ้นะครับผมมีเลมอนนะครับมีผักสลัดนะฮะเป็นใบแบบเป็น herb สลัดนะฮะสับใบเล็กๆสวยๆนะครับกระเทียมสับนะครับหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากผมมีเคเปอร์นะฮะเพิ่มรสเปรี้ยวนิดนึงปาปริก้าครับและนี่คือพริกแห้งเท่านี้เองคุณผู้ชมเริ่มกันเลยดีกว่ามา คุณผู้ชมตั้งกระทะให้ร้อนจัดนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันเลยแต่ที่คุณผู้ชมเห็นมีมันๆอยู่เนี้ยจริงๆคือ มันเป็นน้ำมันฟัวกราที่จริงๆผมแอบถ่ายเมนูก่อนหน้านี้ไปแล้วเสียดายน้ำมันครับเลยเก็บน้ำมันเอาไว้นะครับจะได้ย่างกุ้งต่อด้วยนะครับจริงๆแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับกระทะเปล่าๆปรุงฟัวกราด้วยเกลือและพริกไทยนะครับ บางๆให้รสชาติเขากระจายกระจายนิดหนึ่งแล้วจี่ลงไปเลยคุณผู้ชม เอาให้ขึ้นสีทั้งสองด้านนะครับผมจะย่างฟัวกราให้ขึ้นสีสวยๆเลยทั้งสองด้านนะครับเสร็จแล้วจะโยนเข้าเตาอบที่180 องศา2 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะย่างกุ้งต่อนะครับโอเคเดี๋ยวผมย่างฟัวกราให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปตอนผมย่างกุ้งครับ โอเคครับคุณผู้ชมควันขโมงเลยนะฮะยังร้อนอยู่ผมเอาฟัวกราโยนเข้าเตาอบไปแล้วตอนนี้ผมจะย่างกุ้งต่อนะครับเช่นกันครับปรุงด้วยเกลือ พริกไทย ทั้งสองด้านของกุ้งเลยนะคุณผู้ชมตอนนี้ในน้ำมันฟัวกรา นะครับเราใช้กุ้งย่างในน้ำมันฟัวกราไปเลยคุณผู้ชมจะได้กลิ่นหอมๆไปด้วยกันแล้วก็ ลงไปเลยครับ โอเค ย่างให้ขึ้นสีนะครับเป็นสีน้ำตาลทองสวยๆทั้งสองด้านแต่ว่าเจ้ากุ้งไม่ต้องอบนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกัน โอเคคุณผู้ชมตอนนี้กุ้งของเราได้สีสวย2ด้านแล้วผมจะ finishing เขานะครับโดยการลงปาปริก้าครับ ไฟยังเปิดอยู่คุณผู้ชมลงปาปริก้า นะครับลงพริกแห้งนะครับตอนนี้ผมปิดไฟเลย นะครับ ลงพริกแห้งลงกระเทียม ผมต้องปิดไฟก่อนไม่งั้นความร้อนจัดจะทำให้กระเทียมไหม้คุณผู้ชม แล้วก็เคเปอร์ลงไปเลย มันจะคลุกคลิกครับทีนี้เราจบด้วย เลมอนคุณผู้ชม นั่นล่ะยอดเยี่ยมกระเทียมดองเสร็จเรียบร้อย เอาละ ฟัวกราก็ได้แล้วตอนนี้ควันขโมงโฉงเฉงเหมือนอยู่ในดินแดนแห่งความฝันจัดจานกันเลยคุณผู้ชม ได้เวลาจัดจานคุณผู้ชมฟัวกราได้แล้วนะครับเอานิ้วจิ้มดูมันจะหยุ่นๆทีนี้ผมจะจัดการกับเจ้ากุ้งของผมก่อน ผมเอากุ้งของผมขึ้นมาเสียบไม้คุณผู้ชม ให้มันดูแบบ ดูมีลีลาหน่อยเราทำเป็นเสียบไม้โอเค โอเค ประมาณนี้คุณผู้ชม จะได้ดูเป็นแบบ สไตล์ brochette นิดนึงคุณผู้ชมวาง ปุ๊ไว้ตรงกลางนะครับให้ ซ่อนปลายไว้หน่อย นิดนึงนะครับ แล้วก็ฟัวกราของเราอุ้ยร้อน ผมซับน้ำมันนิดนึงฮะน้ำมันออกเยอะ นะครับ ฟัวกราวาง โป๊ะ บนกุ้งเลย นะคุณผู้ชมทีนี้ ต่อเนื่องครับ นี่ น้ำที่อยู่ในกระทะนะฮะน้ำมันที่เราปรุงไว้บีบเลมอนไว้เนี่ย คุณผู้ชมแอบชิมก่อน เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแอบชิม นี่แหละครับที่เราจะเสิร์ฟไปคู่กัน ออก เค็มปลาแรม เผ็ดเปรี้ยว ปนกันไปเลย ฟึบก็ให้ แล้วก็ประดับประดาไปเลยครับด้วย ผักสลัด เท่านี้เองคุณผู้ชมง่ายมาก เคเปอร์เพิ่มอีกหน่อย เสร็จแล้วครับ Foie Gras with grilled tiger prawn ง่ายเร็วอร่อยด้วยคุณผู้ชมลองทำดูนะครับง่ายมากส่วนผสมเข้าไปเช็คได้ที่ foodtravel.tv นะครับและพวกเราใครๆก็เข้าครัวยังคงมีเมนูดีๆเด็ดๆรอคุณผู้ชมอยู่แล้วพบกันเมนูถัดไปครับ